สวัสดีครับก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับมาที่ร้านเนาะก็เห็นผมเคยมีคลิปรถแลกพระอันนั้นคือเขามาขอนะครับก็คือตอนขายพระอยู่มีคนเอาขอแลกมอไซค์แต่ตอนนี้พี่เขาเดือดร้อนมามาจากราชบุรีใช่ไหมพี่
ครับ
ก็ มากับรถเก๋งนะครับขอรถเก๋ง วีออส ปี
ศูนย์เจ็ด
ปีสองพันเจ็ดนะครับมาขอแลกพระนะครับเอาไปทำกินนะครับผมก็งงๆนั่งอยู่ที่ร้านอยู่ๆพี่แกมากับกับลูกกับเมียเนาะมาถึงก็เอามาขอแลกพระนะครับนี่แกเอาเล่มมาด้วยนะครับขอแลกพระอยากคุยกันไว้ที่หกหมื่นนะครับแลกพระทำกินก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวต้องไปดูสภาพรถก่อนว่าเป็นยังไงนะพี่เขาเข้ามาพอดีเลยก็ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเลยแล้วกันเนาะขอรถแลกพระนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันว่ามันเป็นรถอะไรยังไงนะครับ มา
ต้องเอาไปเลย
พี่เขาไม่ขอเห็นหน้านะครับเดี๋ยวเห็นแต่ผมพอ โอ้โหแดด แดดสุดโครย คันนี้เหรอพี่ รถแลกพระ เจ็ดเก้าสี่ศูนย์เอ้าทะเบียนชลบุรีเหรอ
ครับผม
พี่อยู่ราชบุรีเหรอ
ใช่ครับ
มาออกรถที่นี่เหรอ
อยู่นี่มาก่อนไง
อ๋อ
อยู่มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
โอ้โห นี่นะครับสภาพรถ แกมากับลูกกับเมียนะแล้วบอกพี่ก็จะกลับไงเขาบอกเดี๋ยวเขานั่งรถกลับได้นะครับ วีออสรถแลกพระผมไม่ได้รับแลกอะไรหรอกแต่คือเขามาขอความช่วยเหลืออยากจะ เอ่อนำพระไปทำมาหากินนะยังมีแพมเพิร์สลูกแกอยู่เลยเนี่ย ลูกแกนั่งอยู่ในร้านนะครับตอนนี้ขวบขวบแปดเดือน นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ใช้ได้ยังไง ไม่ไม่ปกติป่ะพี่
ปกติหมดครับ เหยียบขาสตาร์ท
อ๋อต้องเหยียบขาด้วยเหรอ แต่มีพี่ผมขอลองหน่อยได้ป่ะ
ได้ครับเต็มที่เลย
แต่มีขึ้นมา เดี๋ยวผมขอลองขับ ไม่ได้ขับเกียร์ออโต้นานแล้วเอ้ยไม่ได้ขับเกียร์กระปุกนานแล้ว ขับแต่ออโต้ นี่นะครับรถแลกพระ เอามาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> จะเอามาทำอะไรก่อน โอ้ขาอย่างลึกเลย เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่า เป็นยังไง เขามาขอความช่วยเหลือนะครับก็ต้อง แล้วมาถึงก็มาลูกมาด้วยร้องลั่นมาเลยนะครับ เปิดเปิดร้านมาแลกคิวแรกก็ขอรถมาแลกเลย <laughs> เขาบอกสวัสดีปีใหม่ครับ ตู้จะไปจอดไปไหนวะเนี่ย มอไซค์ก็สองคันแล้วคนเอามาแลกพระอยู่หลังบ้าน เขามาขอแลกแล้วเนาะเขาอยากได้ทำกินนะครับเขา เขาบอกเอารถไปเข้าไฟแนนซ์แล้วแล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่างอาชีพเขามันกู้ไม่ได้อาชีพขายพระมันก็แต่เขาไม่มีเขาขายแบบอยู่หน้าเฟซตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ปกติเนาะ ถ่ายไม่ปกติปะ เดี๋ยวเราลองเทสดูก่อนนะครับ ปกติเราขับแต่ออโต้ <laughs> กระปุกเราไม่ได้ขับนานมากแล้ว ใช้ได้อยู่นะครับ หกหมื่นนะครับเพราะว่ารถ ผมก็ผมไม่ได้อยากอันนี้เขาหรอกเนาะตอนแรกเขาจะขอแปดหมื่นนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ผมจะเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ก็เลยบอกว่าพี่ผมช่วยได้แค่หกหมื่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยโอเคเอาผมก็โอเคเดี๋ยวผมจัดพระให้เขานะครับชุดใหญ่ๆเลยเอาไปทำกินเนาะเขาบอกว่าตอนนี้เขาหมดมืดแปดด้านเลยเอาไปจอดก็ได้แค่สองหมื่นแล้วดอกแพงอะไรอย่างงี้นะครับ ผมเข้าใจนะเพราะว่าผมเคยเป็นแบบนี้นะครับเมื่อก่อนอะช่วงโควิดอะผมล้มแบบรถสามสี่คันผมจำนำหมดเลยนะครับ แย่มากตอนนั้น เศรษฐกิจ ผมเข้าใจหัวอกครับมันเขาเรียกอะไรอะ ใจเขาใจเราเนาะ มัน อย่างเงี้ยมันแย่คนมันแย่มันก็มืดแล้วเขามาเห็นคลิปผมที่ว่ามีคนเอาเอามอไซค์มาแลกที่กระทิงลาย เขาก็เลยมา เข้ามาขอเลยนะครับยังไม่ยังไม่ได้ทักหาผมเลยนะวิ่งมาเลยนะเนี่ย วิ่งมาแบบว่าสดๆเลย มาจากราชบุรีเขาบอกเขามามาตายดาบหน้าเลยตังก็ไม่มีติดตัวมา แต่เขามีเล่มมาพร้อมมีอะไรมาพร้อมเป็นชื่อเขาเองเลยเดี๋ยว แล้วนี่ก็เดี๋ยวให้เขาโอนลอยไปให้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องช่วยเขาแล้วครับ ผมยังไม่รู้เลยผมจะเอารถไปไว้ไหนเนี่ยแล้วต้องต้องมาทำเพิ่มอีกเนี่ยรถ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวรอถึงร้านก่อน เออใช่ ตอนนี้เรากลับมาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ คุณพี่เขาไม่อยากให้ญาติพี่น้องรู้ว่าเขาแย่เนาะเขาก็เลยไม่ไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปหน้าเขานะครับ ตึ๊บ โอ้โห ไม่ ไม่ได้ขับเกียร์กระปุกนานไป
ได้ไหมพี่
ลั่นอยู่พี่ แล้วผมจะไปเอาเอาไปทำอะไรวะเนี่ย
ไว้สักเดือนสองเดือนผมเอาเองเลย
<laughs> เดี๋ยวไปให้ญาติพี่น้องใช้ก็ได้มั้งเดี๋ยวฮะ เนาะเราก็ไม่มีที่จอดหรอกนะ ก็อย่างงี้ เดี๋ยวผมจัดพายพี่แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมให้ตังค์ติดตัวกลับบ้านห้าพันเนาะ โอเค เอ่อพวกนั้นเอาด้วยไหมเดี๋ยวผมให้หมดเลยเผื่อพี่เอาไปขายรายวันได้
แล้วแต่พี่เลยพี่
พี่พลาดตรงนั้นทั้งหมดให้พี่เขาให้หมดเลย แล้วมีเดินถ่ายไปดูไปเอาพาให้พี่เขาหน่อย เนี่ยอย่างเก่าเลยขายเป็นไหม
ไม่เป็นเลยพี่
อย่างเก่าเลยขายเป็นปะ
ไม่เป็น
โอเคไม่เป็นเนาะโอเคเดี๋ยวจัดพักก่อนเดี๋ยวจะค่อยตัดมาตอนปิ้นใจเย็นพี่จะไปขายไหมลองไปขายไหม
แล้วแต่พี่เลยพี่
เนาะ ทุกอย่างมันต้องลองเนาะผมให้พี่ไปขายแล้วกันนะ เนี่ยเอาไปทั้งอัดเลย นี่เยี่ยมทอง แล้วก็มีตรงนี้นะครับของในตู้ ของในตู้ทั้งหมด ให้แกไปหมดเลยนะครับ สักครู่นะพี่เดี๋ยวผมจัดให้ พี่ไปขายดีๆนะ
ครับผม
เอาไปขายดีๆให้หมดเลยนะ ปกติของพวกนี้ผมเอาไว้โพสขายเป็นชิ้น หน้าร้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พระบูชาสามองค์ เดี๋ยวผมเอาให้แป๊บนึงเอาพระบูชาไปด้วยนะพี่นะ ลังนี้ด้วยให้พี่เข้าไปเลยแล้วพี่จะเอากลับยังไงวะเนี่ย
รถเหมาอะพี่
เหมารถกลับเหรอ
ที่เราเคยโทรอะ ลองทักไปหาเขาดิ
มันมีแบบพวกนี้เปล่าวะเธออย่างพวกโบ๊ทเหมาไปกี่แพงปะ
เหมาไม่ไม่รู้แต่ว่าเราเราจะเช็คได้
นี่นะพี่
ระยะทางอะ
มีอะไรให้พี่เขาได้บ้างวะ
เขาไม่รู้ว่าถ้านั่งโดยสารอย่างเดียวกับขนพระมันจะกี่บาทเนี่ยราคามันเกี่ยวกันไหม
หรอพระมันก็เหมือน
ไม่เกี่ยวใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ลังให้พี่แล้วกันนะพี่พาดเดี๋ยวหาลังใส่พี่เขาได้ยกง่ายๆนะ สักครู่นะพี่นะ หมดเลยมั้งของในตู้ มีนี่มีนี่ ทั้งหมดมันเอ่อหกหมื่นเนาะแล้วก็ จริงๆผมขายเองมันได้เกินเยอะเลยนะ
ใช่ไหมผมไม่เป็นเลยแบบ
<laughs> ใช่ แต่แต่ผมขายเอง
โลกเลิกเนี่ย
แต่ผมขายเองได้เกินเยอะเลยแต่ว่าพี่พรุ่งนี้พี่ออกสนามพี่ขายได้เลยนะครับ แต่ผมขายเองผมทะลุเลยเนี่ยแค่นี้ก็สี่ห้าหมื่นแล้วผมขายเองเนี่ยเออ
ใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะนี่ชุดพ่อคูณ พี่พาเดี๋ยววันนี้มีองค์นี้ส่งด้วยนะ
ถ้าเป็นโบ๊ทก็ประมาณ ไม่เกินสองพัน
ถ้าเป็นโบ๊ทไม่เกินสองพันพี่กับลาลี
พันแปดเก้าถ้าเป็น
เอาอะไรดีวะ ในตู้เรามีอะไรบ้างวะสามี
ฮัลโหลครับพี่
มีแต่เหรียญเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงพี่
เอาอะไรพี่เขาดีวะ
อีโคโนมีสองพันเขาเขากินไป
ก็นี่ไงก็ชุดนี้แล้วก็ชุดนู้น
ใช่ครับวัดโป่งครับ
เนี่ยชุดชุดนี้ทั้งหมดนี่อันนี้ไม่เกี่ยวพี่อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ซื้อมาแสนหนึ่งจ่ายจ่ายจ่าย ก็ชุดนี้นะครับทั้งหมดแล้วก็ชุดนู้นทั้งหมดก็เนาะสมเหตุสมผลไหม ได้อยู่นะแล้วก็ เนาะประมาณนี้แล้วกันนะพี่ก็เดี๋ยวนี่คือพระที่ผมซื้อเป็นชิ้นมาเนี่ยพี่เอาไปขายเอาแล้วกัน
อันนี้คือทองเหรอพี่
ทองครับมันมันโดนน้ำหอม
อ๋อ
ใช่โดนน้ำหอม อันนี้ก็ทองนะ มันโดนน้ำหอมมา เนี่ยผมขูดดูมันเป็นทองนะ แต่เจ้าของบอกว่าอาจจะเป็นหน้าแต่ผมดูเป็นทองนะมันเหมือนมันโดนน้ำหอมอะแล้วสีมันก็เลยเพี้ยนอย่างเงี้ยพี่ หมดยัง ตะกรุดคู่นี้ก็เท่าไหร่นะพี่ <laughs> ซื้อมาเจ็ดพัน
เนี่ยนะ
คู่เนี้ย
มันคือที่ไหนพี่
มันได้เก่าแต่ว่ามันแท้
ที่ตี
มันได้เก่า ใช่ ได้เก่าเลยนะครับเก่าเลยอะ ก็คือเดี๋ยวพี่เอาไป จัดของพี่เอาเองแล้วกันพี่ขายได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นเลย เนาะพี่ก็ไปใส่เอาเอง เพราะผมก็จัดให้พี่หมดแล้วแหละเพราะสองพันนี้มันชิ้นละหมื่นสองหมื่นที่ซื้อไว้ไงมัน
เข้าใจพี่เข้าใจ
ผมจะอ้วกนะครับเนี่ยตรงนี้เพราะคำคำคำนวณเองนะตรงนี้นะแค่ตรงนี้มันก็ประมาณห้าหกหมื่นแล้วถ้าผมขายเองอ่ะ ใช่แล้วตรงนู้นไอ้ตรงนั้นก็เหมือนพี่เอาไปขายพี่มีตังค์กินทุกวันอ่ะห้าร้อยพันหนึ่งนะตรงนั้นคือมันเป็นพระแต่พี่ต้องออกสนามมาหน่อยนะหรือไม่ก็ มีคนไหลต่อพี่ก็ไหลได้เลยมีขนมให้น้องกินไหมเธอ ปักกี้เหรอ พี่เข้ามากับลูกนะครับลูกขวบแปดเดือน แล้วเดี๋ยวก็ใช้ใบโอลอย ใช่ไหม
ครับ
ผมไม่รู้เรื่องหรอกโอลอยใช่ปะ เล่มโอลอยแล้วสำเนาพี่เอามาป่ะ
มาเอามาครับ
โอเคก็มีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเนาะแล้วพี่ก็เซ็น แต่นี่บัตรประชาชนตรงกับของพี่เนาะ
ตรงหมดครับ
โอเค นี่มือที่เท่าไหร่นะมือที่สี่เหรอ
<laughs> สามหรือสี่นะพี่
สามหรือสี่เนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้จัดพระแลกกับรถให้พี่เขาไปนะครับก็ พี่เขาอยากได้ไปทำกินก็จัดให้ทำกินครับตรงนี้ทั้งหมดครับอันนี้เป็นชุดที่ผมซื้อเป็นชิ้นชิ้นหน้าร้านแล้วก็มีตรงนู้นนะครับอันนั้นคือเป็นพระย่อยๆที่ผมเหมาจากทางบ้านมาที่ช่วยซื้อช่วยอะไรมาก็เดี๋ยวจัดให้พี่เขาไปหมดเลยนะครับก็ประมาณ หกหมื่น บาทมูลค่าแต่จริงๆมันมา แปดถึงเก้าหมื่น แหละแต่เราก็ให้พี่ไป หกหมื่น ให้พี่ก็ไปทำกินนะครับอันนี้เป็นพระแท้ทั้งหมดเลยพี่เผื่อพี่ไปขายได้ อ่าโอเคปะเพราะว่าผมก็ขนให้พี่หมดเลยนะตอนเนี้ย <laughs> แล้วร้านผมเพิ่งจะเปิดเริ่มปีใหม่ไงพี่มาไวเกิน แต่ไม่งั้นพี่ก็อาจจะไม่ได้หน้าอย่างนี้เลยพี่อาจจะได้หน้าอย่างงู้น แต่ว่าเยอะมหาศาลเลยแบบนั้นนะแต่ว่าพี่จะเหนื่อยขนนะดิ เอาอย่างนี้ไปด้วยขายเป็นชิ้นด้วยอะไรด้วยเนาะโอเค เดี๋ยวว่ากันรอสักครู่กูมีอะไรหลงลืมไม่รู้เนี่ย <laughs> ให้พี่ก็ไปรั่วเอง <laughs> หยิบให้เขาไปสองถาดสามถาดแล้วมีอะไรหลงลืมไหมเนี่ยแต่ถาดผมไม่ให้พี่ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่อันนี้พี่เอาไปเลยถาดนี้เดี๋ยวผม จัดแยกให้นะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่ไปเอาเอกสารเอกสารก่อนเดี๋ยวจัดพายพี่เขาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนจบเลยแล้วกันเดี๋ยวรอไปเอาเอกสารของพี่เขามาเซ็นก่อนไปครับเมื่อกี้โทรให้ใช้พี่พาดไปนะครับพี่พาดที่ชอบพลาดพลาดงานพลาดพลาดทำงานพลาดหลายๆอย่างชื่อประพาสอีกนะครับโทรบอกว่าเดี๋ยวให้รามี่เป็นเพื่อนแกบอกว่าไม่ต้องผมไม่มีคุณผมก็อยู่ได้นะครับนี่ไปยังไม่ถึงร้านเลยโทรมาให้ถ่ายกี่ใบนะ <laughs> คุณประภาส <laughs> คุณประภาสก็เดี๋ยวตอนนี้ระหว่างรอเอกสารมานะครับก็สั่งข้าวอะไรพี่เขากินแล้วก็เดี๋ยวหารถให้พี่เขากลับนะครับก็อาจจะให้พี่เขานั่งโบ๊ทกลับนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอเอกสารมาครบเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะไป
แอปอะ
เดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่เขาหน่อยขอเลขบัญชีพี่เขาโอนไปให้พี่เขา
ได้จ้ะขอเก็บของก่อน
แล้วก็เอาของกินให้พี่เขาด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรียกรถให้พี่เขาด้วยนะ ตอนนี้ก็คุยกันเรียบร้อยนะครับอ่าโอนตังค์ที่เรียบร้อยเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วนี่ นี่นะครับเอกสารเซ็นกันเรียบร้อยแล้วเล่มอยู่นี่นะครับก็ถือว่าช่วยๆกันไปนะพี่เนาะพี่เขามาขอ อยากเปลี่ยนเอารถมาเปลี่ยนเพราะว่าไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ก็เลยเอารถมาหาผมแทนนะครับก็แลกกับพระไปนะครับเอาไปทำกิน ก็เอาไปตั้งตัวแต่ว่าต้องนั่งรถกลับบ้าน <laughs> สงสารเด็ก แต่น่าจะชิวพี่รถเย็นๆแอร์เย็นนะนั่งสบายด้วยไม่ต้องขับมีคนขับให้ เดี๋ยวรอรถมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาพี่ไปถ่ายรูปผมแป๊บนึงข้างหน้ารถ เดียว โอ้ยอย่างร้อน แดดร้อนเกินพี่ นี่รถพี่มารับพี่เขาแล้วนะครับเรียก เรียกแอปรถมาให้รับเขานะครับ
อุ้ยรถแต่งเท่ด้วย
รถมาแล้วนะพี่เอาข้าวไปยัง โอเคเอาข้าวพี่พาเอาข้าวพี่เขาหน่อยเดี๋ยวเอาของเปิดท้ายหน่อยครับ เปิดท้ายรถหน่อยพี่เอาของขึ้นรถเปิดอะไรใช่ปะ เดี๋ยวลังลังขึ้นให้นะครับ นี่ครับมามากับรถกับ กับมีคนขับให้นะครับพี่ ช่วยช่วยกันไปครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก เดี๋ยวพี่นั่งหน้านั่งหลังดิ
น้ำมาข้างหลังอะไร
<laughs> เอากุญแจรถ โอเค เอาใส่ลังลังใส่ไม่ได้เนาะ
แน่น
ลังใส่ไม่ได้ ลังใส่ไม่ได้ก็เอาพาใส่พี่เข้าไป นี่ครับขนพระกลับเป็นคันรถ รถแรกพระ ไอ้แรปมาพี่แรปติ๊กเกอร์มา
เอาถุงส่วนใส่อะไร
หมดยัง หมดแล้วเนาะ เรียบร้อยนะพี่ อ่ะแต่มี่เข้าร้าน แดดโคตรเปรี้ยงฮะ ภารกิจรถแรกพระวันนี้
เขาใส่เองใช่ปะ
เออเขาเดี๋ยวพี่เขาจ่ายเอง ว่าโอ้ย พระที่ผมให้ไปอ่ะมันมันมูลค่ามากกว่าหกหมื่นเองนะแค่ในตู้ไม่เดียวก็หกเจ็ดหมื่นแล้วแล้วชุดนู้นอีกแปดเก้าหมื่นอ่ะกับพี่เขาก็โอเค happy นะครับผมก็ไม่รู้เนาะก็นั่งเช่าพระอยู่ดีๆพี่เขามาเจ้าแรกเลยครับมาถึงก็มามาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ คือคุยกับไฟแนนซ์ไว้ จะไปเอารถเข้าไฟแนนซ์แต่ว่าไม่ผ่านเอกสารเขาเอามาเต็มเลยไม่ผ่านแล้วก็ไม่รู้จะทำไงแล้วคือลูกเมียก็ต้องกินต้องใช้เนาะเงินก็ไม่มีมีรถอยู่คันเดียวก็เลยเอารถมาแลกเลยเพราะที่บ้านเขายังไปใช้รถที่บ้านได้นะครับก็ อ่ะก็ไม่รู้เนาะมาถึงนี่แล้วอ่ะก็ก็เลยต้องช่วยครับก็ช่วยไปเลยนะครับก็พาให้พี่เข้าไปผมยังไม่รู้ผมจะเอารถไปทำอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่ได้รับแลกอะไรอย่างนี้นะคือพี่เขาขอความช่วยเหลือมาถึงหน้าร้านมาถึงหาผมถึงที่มาจากราชบุรีก็ ไม่รู้ทำไมผมก็ชอบช่วยอะไรแบบนี้อยู่แล้วผมก็เลยจัดให้พี่เข้าไปเนาะก็ประมาณนี้นะครับรถแลกพระเนาะก็แบ่งให้พี่เขาไปทำกินนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะแต่ถ้าใครจะมีพระอยากจะปล่อยเข้ามาหาขายผมได้นะที่ร้านร้านเปิดทุกวันนะพี่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนรับเช่าทุกแบบทุกประเภททุกราคาในราคาความเป็นจริงณปัจจุบันนะครับพระย่อยพระเก๊ผมตีเหมาพระแท้มีราคาผมเช่าให้พี่เป็นองค์นะครับผมมากกว่าสามร้อยขึ้นไปเนี่ยผมซื้อให้พี่เป็นชิ้นแล้วกัน ถ้าเป็นพวกพระย่อยพระเก๊ก็คือต้องตีรวมเหมาอันนี้ผมซื้อทุกวันอยู่แล้วใครที่เคยขายผมจะรู้จักผมอยู่แล้วนะครับก็ใครที่ไม่รู้จักผมก็ฝากไว้ในคลิปนี้ด้วยนะรับเช่าพระทุกอย่างนะครับร้านเปิดทุกวันเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนปักหมุดใน จี พี เอส ว่าพระบ้านทั่วไทยสัตหีบนะครับขึ้นหาผมได้เลยหรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ นะครับโอสัตหีบนะครับผม ไอ ดี ไลน์ผม แอท เอ โอ ที สาม แปด หก ห้า ไปแล้วครับสวัสดีครับ